ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็ มาอยู่กันใน Roblox นะ ซึ่ง map ที่เราจะเล่นเนี่ย ก็คือ แบบนี้นั่นเองแบบนี้แบบไหนแบบนี้นะครับนะ map FPE:S Beta จริงๆ FPE มันย่อมาจาก Funda Paper Education นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าผมต้องแต่งตัวเข้าธีม ซึ่งผมได้แต่งตัวเป็นโอลิเวอร์โอลิเวอร์ นี่ หน้าผมหล่อไหมล่ะไอเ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 อโอเค งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับนะ ไม่รีโลช้า ซึ่งเกมไอ้ map นี้นะเราจะต้องหนีคุณครูกระดาษสุด เราต้องหนีมิสเตอร์เคิลแล้วก็คนต่างๆบาบานะครับผมจำชื่อไม่ได้นะ เออ ตอนนี้ผมก็ อะไรวะ อะไรอะ อะไรอะ What the โอเค เดี๋ยวเราจะต้องแล้วไหนเพื่อนๆเราอยู่กันไหนกันหมด เฮ้ยอันนี้อะไร เกมนี้จริงๆแบบนี้ผมน่าจะเคยเล่นนะแต่ตอนนี้ลืมแล้วมันเล่นยังไง คือมันต้องหนีครูใช่ไหมหนีครูอย่างเดียวแล้วก็ ต้องทำ quest อะไรไหมอันนี้ไม่รู้ ที่รู้ผมจะตายไหมเนี่ย เฮ้ยเพื่อนผมจอยมา ตอนนี้ผมเป็นโอลิเวอร์โอลิเวอร์ที่ไหน you teacher เอ้าผมเป็น teacher ผมจะเป็น ใครตัวเป็นมุมิ ดีครับ ดีครับสวัสดีคุณครู พวกเราออกล่ากันนะไปพวกเราล่ากัน ตัวเป็นโอลิเวอร์ตัว เห็นเหยื่อ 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 วิ่ง energy ตายไหม ตัวมาแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนเอ้ย เอ้ย เอ้ย ทำไมมันไม่ตายวะ แม่ง โอ้ energy หมดก่อน อยากตายเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนแล้ว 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 โอ้ยอยู่นี่ มา ทางตันแล้ว แก เอ้ย เออ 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 เอ้ย ตาย ตาย ตายยัง ฮัลโหล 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 โอเคมาครับ จังหวะนี้ครับ ไหน ไม่มีคนเลย คนมันไปไหนกันหมดวะ เขาตายกันไปหมดยัง มันอยู่กันไหน วันนี้ล็อกเกอร์โอ้สวัสดีครับ ดี เอ้ย เอ้ย ตาย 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 แตกหนึ่ง แตกสอง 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 ตาย ตายกันหมดนะครับ ไหนไปเจอคนบ้างไหม ทำไมมันดูมืดๆวะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อพี่เล่นเกมนี้อยู่เองเข้ามาดิแล้วทำไมมันหน้าจอแดง เอาแล้วเวลาเป็นอะไร อยากตายไหม แล้วตู้เป็นไรเนี่ย คนน่ากลัวแหละเฮ้ยหรือว่ามันจะมี Alice โผล่มาครับ Alice อาจจะมี Alice โผล่มาก็ได้ เอ้ยมันแดงไปหมดเลยเนี่ยแล้วเวลามันเป็นอะไรไม่รู้ โรงเรียนกระดาษไงเดโก้เล่นโรงเรียนกระดาษอยู่ โรงเรียนกระดาษนี่เป็น teacher เว้ย ตาย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ที่ไหนวะเนี่ยทำไมมันมืดจังวะ มองไม่เห็นเลยเลย อยากตายไหม มันผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ ทำไมหน้าจอมันสั่นจังวะ เชี่ยเลย สวัสดีครับดีพี่ชาย ดีดี ไอ Alice สวัสดีครับดีพี่ชาย เขาไม่ฆ่าตัว เอ้า อ๋อ Alice ไม่ฆ่าคุณครูใช่ไหม อ๋อ Alice ไม่ฆ่าคุณครูนะครับโอ้โหไม่รู้มาก่อนเลยนะดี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  หรือตัวเป็นโอลิเวอร์ ตัวงงไปหมดแล้วเนี่ย เราจะไป ตู้ก็ว่าอยู่อะไรผมว่าแล้ว Alice แม่งอาละวาดนะครับผมไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนเลย มันน่ากลัวและ so scary มากขนาดผมเป็นครู เอา กูตาย
มาทำอะไรที่เนี่ย
เดโก้เล่นไหมนี่
ได้
โอเคเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับโคตรโศกนาฏกรรมอ่ะ ไง ใช่นายไหม อะไรใช่นายไหมอะไรทำไมใช่นายไหม ใช่นายไหมใช่นายไหม ทำไมมึงเอามาส่งกูเนี่ย โอเคก็ มันกำลังว่าต้องไปหาที่แอบนะครับ เอาสวัสดีพะโล
เมื่อกี้นิวเดิน jump scare เราข้างหลังแล้วนิวก็ฆ่าเราอะ
เอาจริงเหรอ หน้าเกเรนะ
เออ
<laughs> หน้าเกเรนะ
เมื่อกี้
<laughs> อยากโดนเกย์เหรอ
เราเดินขึ้นมาตรงบันไดใช่ไหมไอ้นิวเดินขึ้นมาเรานึกว่าใครเรายืนหันหน้ามองเลยทีนี้เราก็โดนลูกลงก็โดนฆ่าตาย
โอ้ยเองเห็นป้าไอ้นั่นอะไอ้ตัวอะไรแล้ววะไอ้
เราเห็
Alice อะ Alice อะ
นเบคอนเกย์นิวด้วยเมื่อกี้เราเห็นเบคอนเกย์นิวด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ตอนไหนอะเมื่อกี้เหรอ
เมื่อกี้เลยที่ว่าเธอยืนนิ่งๆอยู่อะ
โอ้เอ้ยโยตูเป็นโอลิเวอร์นะเว้ย <laughs> โอลิเวอร์ แล้วเมื่อกี้ Alice แม่งอาละวาดอะเห็นปะ
โอ้เฮ้ยใครเนี่ย
Alice แม่งอาละวาดอะ
บอเตอร์ อ้าว
ก็ว่าอยู่ทำไม
เฮ้ยเราเดียนแล้วเนี่ยเราขึ้นมาแอบข้างบน ตู้ล็อกเกอร์
อ๋อ เสียงโคตรดังอะ เอาเดียโก้จริงเหรอเดียโก้เล่นไหมนี่ อะไรนะ ก็แบบที่พี่เล่นอยู่ไง เสียงเกมก่อนเสียงแม่งดังเกินเฮ้ยเฮ้ยมิสซาเวลครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับครูโอ้โหสองคนเลย double เลยนะครูอะอะไร ว่า อ๋อเป็นมิดใช่ไหม มิดมิดมิดพ่อมิดแม่เอ้ยเออเออไอ้ครูไอ้ระเบิด
นิวกด E ดิกด E กด E มันจะบล็อกได้มันจะป้องกัน กด E แล้วหันหน้าใส่ครูอ่ะ โอ้ยใครโดนไล่วะ โอ้เฮ้ยโดนปาดคอตายต่อหน้า ต่อตา
Don't kill อ๋อ don't kill ฮะ don't
มันซ้ำศพมันซ้ำศพ
โอเค ไอ้ห่าแม่งบอก don't kill don't kill พี่มึงอ่ะเอ้ย don't kill
ครู เฮ้ยมิดบูมเมอร์เสื้อน้ำตาลเขา friendly เขาไม่ฆ่าเรา
เดี๋ยวนะ คือเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> เมื่อกี้มันมีครูมิสเซอร์เคิลเว้ยกับอีกคนนึงมาแล้ว คือกูต้องวิ่งใช่ไหม
ขายแบตหมดได้ไหมนี่อุ้ยใครวะนั่น
อลิส room ก็เข้าไม่ได้อีกไอเวนเอ้ย ไอครูเกย์มันก็จะเล็งแต่ตูใช่ไหม ตูเป็น
อุ้ยมิดทาเวล
โอลิเวอร์มิสซาเวลเขาไม่ฆ่าคนเว้ยแต่ว่ามิสเซอร์เคิลมัน
นี่
kill อ่ะมันจะมีคนหนึ่งบอกว่า no kill no kill
มิดบูมเมอร์ไม่ฆ่านะมิดทาเวลไม่ฆ่าสองคนนี้
เออแต่มิสเซอร์เคิลมันฆ่าเว้ย
ไหนวะ
เราไปหามันดิ
ก็ว่าทำไมตอนนั้นเราจุกหมดแล้ว
มิสเซอร์เคิลอยู่ตรงสระว่ายน้ำอ่ะไม่ใช่สระว่ายน้ำ
ไหนวะแต่ว่านะไม่เห็นมีแต่มิดทาเวลกับมิดเซอร์เคิลเอ้ย
ไม่มันอยู่แถวนั้นเว้ยมันอยู่ด้านนอก แต่ตอนนี้โคตรมืดเลยบอกแค่นี้แหละ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว นี่บล็อกผมบล็อกแล้ววิ่ง โอ้มันสู้ไม่ได้
E E E เป็นการบล็อกเหรอวะ
E มันเธอมันตีมาเธอกด E อ่ะมันจะมาบล็อกได้
บล็อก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 
แต่ว่ามันจะแบบมันจะชูมือขึ้นรอบเดียวนะแล้วก็รอสักพักหนึ่งถึงมันจะใช้ได้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราหน้าแดงแล้วเนี่ย
หน้าแดง
แดงแบบ
หน้าแดง หน้าแดงนี่เลยแค่ตาย
เออเลือดเหลือ37
ตรงสมุดสีน้ำเงินนี่
เราเป็นโกโจ โอ้ยไอ้นิว
โกโจ โกโจ
วิ่งมาแล้วไอ้เสื้อนักเรียนนั่นเสื้อเรียนมหาวิทยาลัยหนึ่งมัน
ผมเป็นโอลิเวอร์สวัสดีคุณคือใครอ่ะ
เราเป็นยังไงบ้างนี่ตัวขาดเลย
มันแหว่งอ่ะตัวแหว่งอ่ะ ตัวแหว่งแห่งกระดูกอ่ะ จริงเลย
เราไม่ตายเราบล็อกได้ นิวกดบล็อกกดบล็อก
บอก ผมเป็นโอลิเวอร์เห็นไหมโอลิเวอร์แต่ครูมันจะเกิดด้านหลังเราใช่ไหม
ไม่รู้เกิดตรงสมุดอะ
มันจะเกิดด้านหลังพวกเราไอ้ตรงนู้นอ่ะ
เรา
เราต้องหาที่ซ่อนก่อนเว้ย อะไรวะ
อะไรเนี่ยคนนี้แขนขาดข้างหนึ่งใหญ่ข้างอุ้ยแขนขาดไอ้นี่แขนขาดแต่ถือไฟฉายได้
อุ้ยเสาว่ายน้ำอุ้ยสุจัสบีติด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 ไอซิปแม่งไม่มาเสียดายอ่ะเอ้ยเดี๋ยวไปโทรชวนซิป เฮ้ยเฮ้ยโอลิเวอร์โอลิเวอร์โอลิเวอร์ดีครับพี่ชายดีครับเออ ดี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 เราเป็นโอลิเวอร์เหมือนกันเลยนะ กูว่าแม่งโอลิเวอร์สองคน ดีครับดีครับ
โอ้โหพอมืดปุ๊บจอแดงเถือกเลยมองอะไรไม่เห็น
แดงเถือกแดงเถือก
เอ้ยเนี่ยไอ้คนนั้นที่ว่าเป็นโอ๊ย
เอาเราเป็น teacher เอเอเอ ดี
มิสเตอร์เคิลมันต้องเติมมันต้องปลดล็อก อ๋อใครครับเนี่ยโอ้ย
สวัสดีสวัสดีเอ้ยมิสบูมี่เหรอไม่มี Miss Circle มันไม่ต้องปลดล็อกเว้ยคือมันมีคนเลือกเป็น Miss Circle แล้ว เออมันก็เลยขึ้นอย่างนั้นแหละเอ้ยเราจะไม่ฆ่าคนหรือว่าเราจะฆ่าคนดี
รู้
เราเอาไม้ฆ่าก่อนดีกว่า
ฆ่าคนได้อะไรวะ
ไม่เราจะไปแบบเป็นมิตรก่อนเว้ย
โหครู stamina โคตรเยอะอะดูดิ
เออ เฮ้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 สวัสดีสวัสดี สวัสดีพวก สวัสดี สวัสดี สวัสดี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  สวัสดีสวัสดี เอ้ยเราเป็นมิตรไงจำได้เปล่าจำได้ไหมจำได้ไหมไอ้เหี้ยไอ้ โคตรเกลียดอ่ะตัวไปดีกว่าแม่งตัว ขอให้สนุกครับปิดประตู โอ้โห
ปิดประตู
เกลียนจัดอะ
เอ้ยเราเปิดไม่ได้
เกลียนจัดอะ มันก็เกรียนเกิน โอ้ย ดีดีดี เป็นมิตรเป็นมิตรพวกเราเป็นมิตรเว้ย แม่งแล้วมันฆ่ากันอ่ะมันฆ่ากลาดกันเลยอ่ะเราไม่ฆ่าโอลิเวอร์นะ
ปิดประตูได้เปิดไม่ได้เหรอเปิดได้เปิดได้เปิดแล้วปิดปิดแล้วเปิด
ไอวาซิไซซีเอส วีโอวีเอบีเอบีคอมเท
เอ้าทำไมเราคิววะ
ปะเคกลีออนซอยโฮอีเกบีฮอน
ทำไมเราได้ ทำไมเราได้คิวอ่ะนิวเราไม่ได้ทำอะไรเลย
ได้คิวอะไร
ดูดิเราได้3 คิวจากไหนก็ไม่รู้ เราแค่ไปจิ้มคนหนึ่งรอบเดียวนี่อยู่ดีได้คิวมาเฉยเลย
ฆ่าสามครั้งไงแบบตีสามครั้งอะ
ตีครั้งเดียวนะเมื่อกี้
อะปกเป็กปก ทำไมตัวออกไปไม่ได้วะ
มันมีคนเดินแล้ววาดรูปบน
อะไรเนี่ย อะไรนี่อะไรนี่ อุ๊ยโอลิเวอร์ เฮ้ยสวัสดีครับพี่ชาย เยี่ยมมิสเตอร์เคิร์ส <laughs> แล้วมันเข้าไปเกย์อ่ะ <laughs> เข้าไปเกย์ ตรอกสดตรอกสด แล้วมันอะไรวะเนี่ยอย่าเข้าป่าอ้อยกับอ้ายจำเรียนค่ะ
คนจีนพิมพ์โทเฮียเฮียคอเสียแค่
หกเฮกหกซอกเซ็ก
คอ
ซอกเซ็กเซ็กไอหกหก
คอ แค่
ซอก
คอคอ
เฮกหกหกซอกซอก ซอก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  ซอกซอกโอลิเวอร์เน็ตโอลิเวอร์เน็ตเป็นอะไรวะโอลิเวอร์เน็ตดี
อะไรนะ
โอลิเวอร์เน็ตดี
ซอกซอก
เดี๋ยวเราไปดู leaderboard ก่อน
ได้ เกาะ
อันนี้คืออะไรคิวอะ survival เอาชีวิตรอด
ไหนวะ คิวอยู่ไหนวะเมื่อกี้ได้บอกคิว อ๋อคิว
คิว คิว
เฮ้ย15 วิสี่
คิว
สอง
คิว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 
ร้านค้ามันมีอะไรให้ซื้อเนี่ย
อะไรเนี่ยยูเกยูเกโอ้ยยูเก
มี
ยูเก
ได้ไฟฉายอันไหน
ยูเก ยูเก
เออเนี่ย
ยูเก ยูเก ตัวพิมพ์อลิสถูกไหมเนี่ยเฮ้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 ย กูกำลังพิมพ์ I love Alice อยู่เลย
พิมพ์อยู่เลย พิมพ์ถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวแขนขาด
ALICE ใช่ไหมอลิสอ่ะ
ALAEE เอได้ได้ได้เราบอกมิสเซอร์เคิลกับเม
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็คือตอนนี้มันระเบิดตูดระเบิดมากนะครับ กาวจัด <laughs> มีทั้งคนที่เล่นเป็นคุณครูแบบไม่ฆ่าคนแบบฆ่าคนนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็โอเคนะ ไปแล้วทุกคน
Olive, what are you doing?